มาจะพาดูกลางคืนแล้วครับ วันนี้มาถึงที่เอราวัณ เกือบหอดวังสะพุน <laughs> เอาพี่สวัสดีครับหัวหน้าครับเจ้าของรถ เทั้งเจ้าของอู นัดพจหารพจหารผิดนัดมาหาเทื่อแล้วนะ <laughs> พี่นายสร้าง สวัสดีครับ เออ มาบอกทีมงานเบิ้งนะครับ นี่การวัด ปั๊ม เสียบเขานี่แล้วล่ะเนาะเออ pressure ก็นี่มานี่ตั้งนี้ นี่เห็นบ่นี่ค่ายหมวกออกกับขันเขาซื่อๆนี่แหละมีหกเหลี่ยมหน่อยๆขันเขา ตัวกระเบิง ปกติมันจะใช้ที่ห้าร้อย พี เอส ไอ ของเฮาที่วัดออกมานี่ ตอนเบาได้ห้าร้อยอยู่แต่ว่าเร่งนี่เจ็ดร้อยแสดงเพิ่นตั้งเพื่อไว้ แสดงว่าปั๊มตัวนี้มีปัญหาอยู่ดอก เวลาฮ้อนมากมันสิบ่ค่อยได้นะเพิ่นได้ตั้งเพื่อไว้ผู้ก่อนเพราะเฮาซื้อรถมาใหม่ เออมานี่เอา ตัวนี้ก็ตำแหน่งวัดแรงดันสูงนี่ลูกนอก ลูกใน ลูกนอกมีอย่างแน่ก็มีซีกซ้ายเฮา control ซ้าย มีสวิง เนาะ
ครับ
ซ้ายมีแขนมีเดินซ้าย ลูกในก็มีบุงกีมียก เดินขวา pressure ปกติก็เอานั่นละตามที่เฮาวัดที่แรกคือห้าพันนั่นละ
ครับ
ถือว่าสี่พันถึงห้าพันถึงจะได้ มันตัวที่เขาเบาลงมาวัดเมื่อกี้ก็มีเดินมานี่ นี่เดินสามพันห้า ตัวเดินสามพันห้าบัดนี้ก็ ไอ้ตัวตั้งอยู่ข้างล่างเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
อืมตั้งแล้วบ่ขึ้น แต่ว่าเขาต้องเช็คซีลหัวใจก่อน อืมขันหัวซีลหัวใจสังเกตว่า มันตัดสามพันห้านี่ ทั้งสองข้าง
ครับ
จริงๆขันเป็นแนวอื่นมันน่าสิบ่ซ้ำกันปานนั้นจุดที่ร่วมกันก็คือซีลหัวใจ มีความเป็นไปได้ที่มันจะตัดซีลหัวใจเนาะเพราะว่ามันอยู่หม่องเดียวกัน
ครับ
ขันตัดว่าวมันมันจะคือบุงกีเห็นบ่บุงกีเข่าบุงกีออกบางหันมันบ่ซ้ำกันเด้
แม่นครับ
เออนี่มันซ้ำกันเป๊ะเลยทั้งซ้ายทั้งขวา มานี่สัญญาณตัวเดินเฮานี่มีปัญหาแท้นี่สัญญาณไพลอตนี่ นี่ control ขวานี่หายไปสองร้อย นี่มานี่ control เดินนี่หายไปสี่ร้อยเลยถือว่าสี่ร้อยเนาะล่ะ
ครับ
ตัวโยกมีปัญหา มันบักตัวสำคัญกับบักสะพูนว่าวใส่
วนเบา
เออ คราวนี้ก็วัด เอาสะพูนว่าวมาเบิ่งกันนั่นล่ะอ้าวสิได้นี่กัน โอ้ยหารเห็นหอดงานนึงขึ้นเพิ่นละบ่นี่ ขันสิมามื้อเช้าก็สิพอกระเทินกันคือเก่าก็มาเบิ่งซ้ำนี่คือเก่า นี่ครับอันนี้สะพูนวาล์วตัวยก ก็ไม่เป็นไรดอกไอ้ pressure ขึ้น สามพัน
ครับ
เออสลับ safety เอาของตัวมุกี้ห้าพันมาใส่ก็สามพัน
ครับ
ถอดมาก็ชัดเจนเลยแหละพี่น้องเนี่ยห้อยเพิ่นขัดจนบ่แห้งเนาะล่ะเนาะด้านเห็นชัดเจน
สุดตัว
เออ หนึ่งตัวนี้เสีย สองตัวโยกเดินเสีย พื้นฐานเนาะสามทำนี่ สำหรับปั๊มเนี่ย ลูกที่มันโหลด ไปยังมันจังโหลด ลูกในเขาขันเขาหลายโพด ขันเขาเพื่อว่าก้อนหน้านี่แก้ปัญหาอาจจะบ่เข้าใจว่าตัวยกพูดว่าเอาเสียเลยอัดแรงดันเขาหลายๆอัดโฟ้เขาหลายๆเลยดึงเครื่อง อ้าวนี่ เวลาปรับเราก็ขันแค่เบอร์ยี่สิบสี่ตัวนี้ นี่ค่ายตัวนี้ออกขันตัวนี้เข้าไป ลูกไผ่ลูกมัน ตอนนี้ลูกนาเจม หม้อกอกแล้วล่ะ เออปั๊มเฮานี่ก็ถือว่า บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่าสาเหตุที่มันยกบ่ขึ้นนั่นคือเห็นชัดเจนแล้วล่ะสะพูนว่าว เออสะพูนตัวนี้ <laughs> สินายสร้างเดี๋ยวสิอันรับไปเป็นลูกศิษย์ เออสิฝึกกันทางอ่าโทรศัพท์บัดนี่ แต่ว่าลูกศิษย์ต้องไปซื้อเกียรติมาเท่ากัน <laughs> เพราะว่าหาสร้างนี่เพิ่นเป็นสร้างซ่อมสิบล้อ นี่ก็รถเจ้าของเพิ่นเองนั่นแหละครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือโอกาสมาฝึกฝีมือฝึกเทคนิคทักษะให้ เนาะเออเอาโอเคอยู่เครือข่ายเดียวกันนั่นแหละ มื้อนี้ก็ใส่กันฮอดสี่ทุ่มเนาะเสียเนาะเอาพ่อมื้อนี้เท่ากัน เอาผู้บ่าวรูปหล่อโอ้ยเขาจะเห็นว่ารูปหล่อเว้ย เนี่ยข้าแต่อันนี้ยากกันอยู่ครับผม